สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่คลอง 14 นะครับคลอง 14 ศาลาครุก็ผมขับรถเข้ามานะครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาประมาณ 17 กิโลนะครับก็จะเป็นที่แปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟนะครับใกล้ๆตรงนี้นะครับสนามกอล์ฟ เดอะมิวนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเลยจากสนามกอล์ฟมานิดเดียวก็ถึงแปลงแล้วนะครับผมพามาดูแปลงนะครับวันนี้นะครับก็พัฒนาไปเยอะนะครับที่นี่นะครับก็จะมีรั้วคาวบอยนะครับปรับถมดินไว้ที่นี่ถมมา 7 ปีแล้วนะครับก็ดินเนี่ยแน่นปึกแล้วเป็นดินดำตอนนี้ก็มีต้นไม้ขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นปรับถมไม่นานแล้วเห็นไหมครับนี่ลงรั้วคาวบอยสวยงามเลยครับแล้วพื้นที่200 ตารางวาเนี่ย สามารถจัดสวนได้แบบสบายๆเลยนะครับและที่สำคัญตอนนี้เรามีร่องน้ำนะครับเป็นลำรางด้านหลังนะครับกำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับแมคโครทำงานอยู่ เดี๋ยวเราจะเชื่อมน้ำจากคลอง 14 นะครับแม่น้ำสายหลักคลอง 14เนี่ยเชื่อมเข้ามาท้ายแปลงนะครับต่อไปในข้างหลังเนี่ยจะมีน้ำเต็มพื้นที่เลยนะครับก็สามารถที่จะทำ terrace ปลูกบัวเลี้ยงปลาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมไปถึงสระน้ำด้านหลังได้นะครับนี่นะครับที่ดินเต็มพื้นที่แบบนี้เลยเราปรับถมให้แบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับลงรั้วคาวบอยให้ด้วยไฟฟ้าประปาพร้อมเป็นที่ดินที่พร้อมใช้งานเลยนะครับก็ได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับท่านใดสนใจที่ดินขนาดสัก200 ตารางวาคลอง 14 อยู่ระเบียงตัวเมืองนะครับเดินทางจากกรุงเทพก็ใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงที่นี่แล้วท่านใดสนใจนะครับรีบมาดูด่วนเลยนะครับแปลงผ่อนนะครับตอนนี้เหลือแปลงสุดท้ายแล้วนะครับก็คือแปลง A3 ส่วนถ้าใครต้องการซื้อเงินสดโฉนดพร้อมโอนก็เป็น 4 5 6 นะครับ 7 แล้วก็ 8 นี้ขายไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดต้องการพื้นที่ขนาดสัก1ไร่ด้านหลังของผมนะครับนี่นะครับกำลังจัดสวนมาอย่างสวยงามเลย แล้วก็ ถัดไปหน่อยก็กำลังปรับพื้นที่นะครับเพื่อเปิดขายในเฟสที่2นะครับก็ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมโทรหาเอกด่วนได้เลยครับ 088-145-1155 ครับคลอง 14 หนองเสือวันนี้ที่นี่ที่เดียวศาลาครุมาเลยนะครับรีบโทรหาเอกด่วนเลยนะครับนี่เลยครับ